ส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้มองในส่วนของราคาน้ำมันดิบเบรนท์ที่พุ่งขึ้นมายืนเหนือระดับ 110 เหรียญเนี่ยก็ทำให้มีลุ้นค่อนข้างมากที่จะขยับขึ้นไปเป้าหมายถัดไปที่ระดับ 112 เหรียญแล้วก็ 113 เหรียญ มองว่าในส่วนของประเด็นทางด้านอุปสงค์จากฝั่งสหรัฐเองเนี่ยยังช่วยหนุนทิศทางของราคาน้ำมันอย่างต่อเนื่องหลังจากที่สภาวะอากาศที่หนาวเย็นนานกว่าปกติในสหรัฐทำให้มีความต้องการใช้ในส่วนของ heating oil มากขึ้น แล้วก็ส่งผลให้ในส่วนของสต็อกน้ำมัน heating oil ในสหรัฐเนี่ยดิ่งลงต่อเนื่อง แล้วก็ คาดการณ์ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเองเนี่ยน่าจะปรับตัวร่วงลงเกือบ2ล้านบาร์เรล ก็คงต้องติดตามรายงานจากในส่วนของ EIA หลังจากที่ในส่วนของการปิโตรเลียมของสหรัฐหรือว่า API เนี่ยรายงานตัวเลขสต็อกน้ำมัน heating oil เนี่ยปรับตัวร่วงลงประมาณ 676,000 บาร์เรล นอกจากนี้เนี่ยประเด็นทางด้านอุปทาน จากผู้ผลิตน้ำมัน โดยเฉพาะในส่วนของเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นในเวเนซุเอลา ลิเบีย แล้วก็ซูดานใต้เนี่ยได้สร้างความกังวลว่าอุปทานน้ำมันจากผู้ผลิต ประเทศผู้ผลิตเหล่านั้นเนี่ยอาจจะปรับตัวลดลง ก็เลยมองว่ายังน่าจะเป็นประเด็นที่ต้องติดตามดูกันต่อ โดยล่าสุดเนี่ย เมื่อวานนี้ในส่วนของ การประท้วง ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิต เป็นคนที่ 5 ในเวเนซุเอลา ยังคงต้องจับตาสถานการณ์ต่อไป ขณะที่ในส่วนของตัวเลขการผลิตของจีนในช่วงเช้านี้ที่ปรับตัวร่วงลงไปต่ำสุดในรอบ 7 เดือน ก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ราคาน้ำมันดิบเบรนท์ ที่มีแนวโน้ม ค่อนข้างลุ้นจะฟื้นตัวขึ้นไปต่อเนี่ยมีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาบ้าง แต่ว่าในส่วนของรายงานตัวเลขในภาคการผลิตของยูโรโซนในช่วงบ่ายนี้อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบมากนัก เนื่องจากคาดการณ์ว่าน่าจะออกมาทรงตัว ยังลุ้นในส่วนของราคาน้ำมันดิบเบรนท์จะขยับตัวขึ้นได้ในระยะสั้น แม้ว่ามีความผันผวนในระหว่างทางเอง แล้วก็ในส่วนของค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงมาแต่ระดับ 32.62 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐในช่วงเช้านี้ก็เป็นอีกปัจจัยที่หนุนทิศทางของราคาน้ำมัน เบรนท์ครูดออยล์ฟิวเจอร์ในบ้านเรา ดังนั้นจึงมองยังมีโอกาสที่จะแกว่งตัวขึ้นไปทดสอบระดับ 3,650 บาทได้ ในช่วงวันสองวันนี้ก็คงยังต้องติดตามความคืบหน้าของปัจจัยต่างๆต่อไป แนะนำให้เข้าไปเปิดสถานะลอง BRS 14 โดยลุ้นไปทำกำไรแถวระดับ 3,650 ถึง 3,675 บาท วางจุดตัดขาดทุนไว้ที่ระดับ 3,560 บาท ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ